ไร่วันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดี FC เจ๊แตเด้อค่ะเด้อ สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะค่ะ มาหาเห็ดกับเจ๊แตค่ะ <laughs> ไป ลุย ไปเบิ่งสิ
ลุยเลยค่ะ
สิหมานปานใดเนาะค่ะเนาะ ไปลุยเลย
มื้อนี้มากับทีมงานของเจ๊แตชาแนลครับผม
ใส่งานบ่เป็นดอก แห่งหมานจ้าพี่น้อง ละโงก
ขาล้างไหม
ปาดพี่น้อง ละโงก ละโงกพี่น้อง แม่นบ่หึ
ละโงก ไม่ใช่ละโงกเด้อค่ะพี่น้อง นี่มันนี่อ่ะ
พี่ แม่นมันบ่หึ สตาร์ท เห็ดกำลังสตาร์ทพี่น้อง เฮ้ย งาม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  เห็ดกระมนจ้า พี่น้อง เห็ดระกำพี่น้อง ปาดพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่ ออกหลายเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็ดตับเต่าเด้อจ้า นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็ดตับเต่าจ้า เห็ดตับเต่านะจ๊ะ หลายพี่น้อง เป็นเงา เป็นเงา เงา เห็ดตับเต่าจ้า จุ่มจุ่ม นี่ หม่องเดียวจ้า เก็บจ้า เก็บจ้า หลายพี่น้อง เก็บ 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 พี่น้อง เก็บ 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 เก็บจ้า เก็บจ้า หลายพี่น้อง หลายโพดโพ มืดมืด เก็บจ้าพี่น้อง เก็บ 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 เก็บจ้าพี่น้อง อ้ายพี่น้อง หลายหลายโพดโพ หม่องเดียวจ้าพี่น้อง
ดอกละคำ ดอกละคำเลย
เก็บจ้า เป็นเงางามๆ เด้อจ้า
มื้อนี้เราต้องชนะพี่ฝน
ใหญ่ เอ้ย โยนใส่ โยนใส่เลย
มาสาวเจ้ยบ่าวฝนนำเด้อนี่ นั่น หลายพี่น้อง หลายคักหลายแน่
หลาย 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 หลายอีหลี
เฮ้ย เป็นกอ เป็นกอ เป็นเงา เป็นเงา ไปตัดอยู่บ้านเด้อ
ตัดอยู่บ้านเนาะ เอา ใช้บ่ทัน วันนี้ได้เลย ได้เลย มุมเลย เอา สามมุมเลยครับพี่น้อง เจ๊กับมุมหนึ่ง พี่ฝนกับมุมหนึ่ง สาวเจ้ยกับมุมหนึ่ง เอาเลย ลุยกันเต็มที่เลยมื้อนี้
นี่เด้ นี่เด้
เก็บ เก็บเจ๊
เก็บต่อให้ก่อน ต่อให้ก่อน
ขอบคุณ
นั่น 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 เป็นเงา เป็นเงาพี่น้อง เก็บโลด เก็บโลด เบิ่ง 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 อันน้อยก็ยังหลายอยู่เด้อ อันน้อยก็ยังหลายอยู่เด้อ แม่ แม่ เบิ่งเด้อแม่ นั่น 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 เป็นหยัง เป็นหยัง เป็นหยังคือเก็บ ตัดขาบ่ได้ วางขากล้องบ่ได้ เบิ่งเด้อแม่เด้อ นั่น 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 นั่น
เบิ่งเด้อ
ทีมงาน
ทีมงาน
ทีมงานว่องไว
ว่องไวไวว่อง
บ่เหลือบ่จง
นี่
บ่เหลือบ่จง ทีมงานว่องไว เบิ่งจ้า เบิ่งจ้า ดำดำ เก็บ เก็บ เก็บเลย
ครับผมพี่น้อง กำลังแสบ
มันจุ่มจุ่ม
ผมอยากเก็บด้วยนะครับผม ตอนเด็กเนาะ
เก็บจ้า หลายอยู่เด้อ หลายอยู่เด้อจ้า นี่ นี่ เก็บจ้า หลายอยู่เด้อ หลายอยู่เด้อจ้า นี่ นี่ เบิ่ง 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 หลายตาแน่เด้อ ถ่ายนำเก็บนำพี่น้อง หลายโพดโพ หลายโพดโพ เก็บ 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 เก็บไวๆ แน่ ดงเห็ดตับเต่าเด้อพี่น้อง เลือกเอา เลือกเอา เลือกเอาแต่อันงามๆ พุ้น เบิ่งเด้อ เบิ่งเอา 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 หลายปานใด หลายปาน ตัดขาบ่ได้เด้อพี่น้อง ตัดอยู่บ้าน เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เป็นเงาเลยพี่น้อง เก็บเลย เก็บเลยเด้อจ้า เป็นเงา เป็นเงา เก็บยาวๆ ไปเลย นี่แม่พันธุ์พี่น้อง แม่พันธุ์ แม่พันธุ์ ปล่อยไว้นี่ละ สวยเลือกได้พี่น้อง สวยเลือกได้ เก็บ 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 หลายแฮงพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย เก็บจ้าเก็บ ซอยเก็บแน่ หลายโพดโพพี่น้อง ขาวหนึ่งเด้อจ้า ได้หาบ
ได้หาบแน่นอนครับ เจ๊การันตีเลย บ่แม่น ผมก็มั่นใจว่าได้หาบอีหลี
บ่แม่นได้ถอดเสื้อบ่
แบก ถุงปุ๋ยเอามาอยู่เจ๊
มื้อนี้เอาถุงปุ๋ยมาเจ๊มื้อนี้
อยู่ในกระเป๋า
อันนี้ นี่ครับ ได้แล้ว
ยาวๆ
โอ้ย
ยาวๆ ฮอดพุ้นเลยพุ้น
โอ้ย
ยาวๆ เลย
เป็นแถว เป็นแถว เป็นกอ มาเบิ่ง มาเบิ่ง เก็บ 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 จุดพักรวมพลเด้อ เต็มกระตาแล้ว
ตาเลย นี่ตาเลย
ป๊าด
เอ๊ะ
นี่มันต้องจังซี่ ป๊าด ตัวนี้บ่เอา คุณแม่เพิ่นเอามานี่บ่ต้องเอาแล้ว
ไหน
นี่
มึนแล้ว มึนแล้ว
โอ้ย
ยังเลย
แม่เอามาบ่ต้องเอาแล้วนี่
มึนแล้ว
เริ่มต้น เริ่มต้น โอ้ย มา
จุดรวมพลพักก่อน พักก่อน
มา มา
พี่น้อง มีแต่ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เก็บ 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 เก็บโลด เก็บโลด เป็นเงา เป็นเงา เอ้ย หลายโพดโพ ไปหมดบ่พี่น้อง โอ้ย ดำปื้อๆ พี่น้อง ดำปื้อๆ ดำปื้อๆ พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ดำปื้อลือ แนมยากนะเด้อ ตัวยังน้อย ยังบ่ทันใหญ่ปานใด มีแต่จุ่มงามๆ เด้อพี่น้อง เห็นบ่ เก็บเลยพี่น้อง เก็บเห็ดน่ะ หลายหลายหลายพี่น้องเอ้ย หลายโพดโพพี่น้อง ยุมมาเลย ยุมมาเลย ยุมเอา ยุมเอา มันมืด มันมืด เตียกะกะแหวง เงาใหญ่ๆ พี่น้อง มันยังน้อยพี่น้อง อันก็ไม่ก็ไม่ คือมันส่ำนี่เองบ่ฮะ นี่ มา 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 เก็บเห็ดพี่น้อง
แม่นแอปเป็กของเพิ่นละบ่ มาตัดไปสะดุดละ คนเดียวก็พอ สะดุดละ สะดุดเห็ด เป็นฝูง เป็นฝูง
เป็นฝูง เป็นฝูง เป็นฝูง เป็นฝูง
นานๆ จะเจอแบบนี้
เบิ่งเด้อแม่ แม่ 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 เบิ่งเด้อ
เบิ่งเด้อจ้า
สิให้เจ๊ตัดขา ตัดบ่ได้เด้อแม่
บ่มีเวลา
บ่มีเวลาตัด นั่น นั่น นั่น
เห็นบ่แม่
เห็นบ่แม่
มันก็เลยมุ่นปุยปุย
มันก็เลยเก็บใส่ เก็บใส่โลด ไปตัดอยู่บ้านเด้อพี่น้อง
บ้านตัดอยู่นี่บ่ได้ดอก ตัดมันเหี่ยว ไปทางดินเลย
ฟ้าว ฟ้าว
อุดมสมบูรณ์
มันน้อยอยู่เด้อนี่ ยังมา หลุมใหญ่ๆ คือเก่าพี่น้อง เก็บ เก็บ เก็บพี่น้อง เป็นกอ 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 เก็บ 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 บาด ดอกหนึ่งเต็มกระตาพี่น้อง ดอกส่ำแขน ใส่ถุง ป๊าด พี่น้อง เก็บ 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 เก็บเลย เก็บเลย โอ้ย ใส่ถุงจ้า เก็บใส่ถุง กะต่าเต็มแล้ว เก็บจ้าพี่น้อง พี่น้อง มันยังน้อยก็มีเด้อจ้า ใหญ่ก็มี อยู่ มันยังน้อย มันน้อย มันยังบ่ทันใหญ่ น้อยอยู่ เก็บ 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 ได้เต็มกะต่าทุกคน โอ้ย เมือละเด้อพี่น้อง เมือแล้ว
หมานครับพี่น้อง หมานแฮง
ไปรถบัดนี้
ไปรถบัสนี่ เอฟซีตอดงงตอดงับ เก็บ เก็บ เก็บ
เก็บ เก็บ เก็บ
นี่ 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 เก็บจ้า งาม เก็บจ้า หลายเด้อพี่น้อง เป็นเงา เป็นเงา เป็นฝูง เป็นฝูง เบิ่ง เบิ่ง นี่ นี่ เดี๋ยว หมู่เขาแล่นไปหมด
หาบเลยครับ ฝุ่นไม่ถุง
บ่าววิทย์ได้หาบเลยเด้อพี่น้อง
เต็มๆ เลยมื้อนี้เต็มๆ
เคยเห็นแต่พี่เฉิดหาบ บ่าววิทย์หาบแล้วบัดนี้ ไป
บ่าววิทย์
ไปจังไหนบ่ทันได้ฮู้ทางไปอยู่ ให้เจ๊นำทาง
นี่เห็ดปวกกำลังแตกนั่น นั่น นั่น
มา บ่เอาดอก
เออ
ใส่
เต็มตากันทุกคน
ตาข้างหน้าเนี่ย
โอ้ย มาใส่อยู่ครับยาย มาขอข้าวขอน้ำ แช่ข้าวแช่น้ำ นำพี่นำน้องนี่ล่ะ
เคยเห็น เคยเห็น
เอาบ่หมดเด้อ ยังอยู่อีก ยังอยู่เด้อ เอาบ่หมด เมือก่อน ยังมีอยู่ อยู่หม่องหั้นแหละ ถ่ายคลิปด้วยจ้า เป็นจั่งใดน้อ เยี่ยม
สู้ๆ ครับพี่น้อง
เดี๋ยวลงไปเอาอีกเนาะ ขึ้นไปพักก่อนพี่น้อง
พี่บอกว่าอย่าสั่ง
เออ เออ อย่า
อย่าสั่ง นั่น สู้ๆ เดี๋ยวไปเอาอีก รอบหนึ่ง
เอาว่าอีหยังสิ
ผลงานที่ได้วันนี้ค่ะ หมานๆ ค่ะ เต็มกะตาทุกคนนะคะ เออ เพิ่ง
มืดแท้ ปะโอ้เถอะ
ให้จบคลิป จบคนเดียวบ่ จบคนเดียว
หมดหั้น
แถวบ้านไม่เห็นนะอย่างนี้ แถวบ้านไม่มี
สวยงาม
โอ้ อันนี้ในแดงเว้ย
ผลงานของเฮามื้อนี้เนาะ พี่เตย ซึ่งพี่แก้เนาะ
ของสาวเจิญ หาบหนึ่งกับอันถุงยางหนึ่งค่ะ
เอามาบ่ไหวเนาะ
แม่น
เจ้ากว่าหนังจะบ่ไหว เอามาแถวใดเนาะ
หลายแฮง
เอาอีหลีมันหลายโพดพี่น้อง มาบ่หมดดอกครับ มันได้คนละส่ำนี้แหละ
เอาอีหลีออกมาบ่ได้เลย
เพราะว่าเอาขึ้นมา
ยอมรับออกมาบ่ได้อีหลี
หาบอันนี้ เจ็บเอว
คือบ่ไหว
นี่แม่สองตะกร้านี่
นี่ของบ่าวฝนครับนี่
เน้นๆ เลยนี่สอง
ใหญ่อีหลีเลย
ตะกร้าใหญ่
อันนี้ของเจ ใหญ่ นี่ของเจ
ของเฮาสองกะตาไปรวมกับซ้ำ
นี่
ของบ่าวฝนนี่ก็มีตะกร้าน้อยสองตะกร้า ขอบคุณของ
เฮายังบ่ทันตัดขาเนาะ
แม่นครับ งาม
เมื่อยแฮงพี่น้อง
จบคลิปวันนี้
กลับบ้านเลยแหละครับผมนี่
จ้ะ กลับบ้านก่อน
ขอบคุณที่
มื้อหลังมาใหม่
ครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เนาะครับ
ไปแล้วครับพี่น้อง
วันนี้ก็ขอบคุณเจ๊แตนายบ้านๆหลายๆเด้อครับผมที่พามาเนาะ พาหมู่ผมเข้าไปเนาะ
ค่ะ
กันมา
พาไปมา
ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เจ๊แตนำเด้อครับเด้อ เจ๊แตคุณนายบ้านๆครับ
ฝากติดตามเพิ่นนำแน่เด้อครับผม
สิได้ไปนำกันได้เนาะ
แม่
หน้าพ้อกันใหม่เด้อครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ